สวัสดีครับ ผมหมอการนิมิตสุข วันนี้เรามาถอดรหัสไพ่พลังแห่งนิมิต ผ่านไพ่ทั้งสามใบนี้ที่สะท้อนชะตาชีวิตของคนเกิดวันจันทร์อย่างลึกซึ้งในสัปดาห์นี้ เมื่อเส้นทางเต็มไปด้วยบทเรียนความหวัง และการเลือกยืนหยัดขอให้พลังนี้นำทางหัวใจของคุณนะครับ สำหรับไพ่ใบที่หนึ่ง ภาพชายคนหนึ่งกำลังยกประตูใหญ่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยแต่ยังไม่ย่อท้อพลังแห่งความอดทนสะท้อนถึงการยืนหยัดแม้ในวันที่เหนื่อยใจ ไพ่ใบที่สอง เป็นไพ่แห่งความรักความอุดมสมบูรณ์และการได้การยอมรับจากคนรอบข้างไพ่ใบที่สาม เป็นไพ่ที่แฝงความเศร้าความขัดแย้งหรือความรู้สึกทอดทิ้งไว้เบื้องหลัง ช่วงวิเคราะห์รวมสี่ด้าน เมื่อเรานำพลังจากไพ่ทั้งสามใบมารวมกัน นี่คือภาพรวมของพลังนิมิตที่จะส่งผลกับชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้ การงานสัปดาห์นี้ลงมือสร้างและทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อสร้างผลงานที่สำคัญแล้วคุณจะได้พบความสำเร็จและความสุขจากการทำงานที่ผ่านมาแต่อย่าลืมบางช่วงก็ต้อง พักคอยและทบทวนแผนงานให้รอบคอบก่อนที่จะก้าวต่อไปนะครับสำหรับการเงินเป็นช่วงของการลงมือสร้างความมั่นคงอาจมีรายจ่ายเพื่อการลงทุนในอนาคต จากนั้นถึงจะมีข่าวดีด้านการเงิน อาจจะมีเข้ามาให้คุณได้ชื่นใจได้พบความสำเร็จความสุข แต่ก็เตือนนะครับให้คุณรู้จักพักคอยและทบทวนการใช้จ่ายให้รอบคอบไม่ฟุ่มเฟือยนะครับสำหรับความรักความสัมพันธ์คุณกำลังอยู่ในช่วงของการลงมือสร้างและประคับประคองเพื่อความมั่นคงในอนาคต จากนั้นพลังงานแห่งความสำเร็จและความสุขจะนำพาความเข้าใจและเรื่องน่ายินดีมาให้ แต่อย่าลืมให้เวลาพักคอยและทบทวนความรู้สึก หรือให้พื้นที่ส่วนตัวบ้างเพื่อความสัมพันธ์ที่มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเรื่องสุขภาพอาจจะรู้สึกเหนื่อยจากการลงมือสร้างและทุ่มเทแต่อย่าเพิ่งท้อนะครับเพราะหลังจากนั้นคุณจะรู้สึกสดชื่นมีพลังและมีความสำเร็จและความสุขทั้งกายและใจ และสิ่งสำคัญ คือต้องรู้จักพักคอยและทบทวนการดูแลตัวเอง ให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเพียงพอเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับทุกเรื่องราวในชีวิต ช่วงสรุปพลังนิมิตนะครับ สรุปพลังนิมิตประจำสัปดาห์นี้คือการลงมือทำด้วยความมุ่งมั่น การสร้างสรรค์สิ่งดีและนำพาความสุขความสำเร็จมาให้คุณ แม้จะมีช่วงเวลาที่ต้องหยุดพักหรือรอคอยบ้างแต่สิ่งเหล่านั้นคือการเตรียมพร้อมเพื่อให้ก้าวเดินของคุณมั่นคงยิ่งขึ้นขอให้คุณเต็มที่กับทุกสิ่งแล้วผลลัพธ์ที่ดีจะตามมาเองนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมหมอการนิมิตสุขขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความสำเร็จและมีพลังกายพลังใจที่แข็งแกร่งตลอดสัปดาห์อย่าลืมนะครับหมอการนิมิตสุขพลังแห่งนิมิตนำพาสุขและความมั่งคั่งแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ